ครับสวัสดีครับลูกค้า เดี๋ยววันนี้เรามารีวิววาล์วกันนะครับ เดี๋ยวขอปรับ กล้องนิดหนึ่ง ครับ ลูกค้าครับตัวนี้เป็น Solenoid Valve 3/2 นะครับของเราจะเป็นของ SMC นะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ฮะ ก็ลูกค้าดูไดแกรม นะครับ ครับซูมให้ดูไดแกรม นะครับเห็นไหมฮะ ครับ ตัวนี้เราจะมีเป็นไฟ DC 24 โวลต์นะครับ 3/2 นะครับ Solenoid Valve 3/2 นะครับมีไฟเป็น DC 24 โวลต์ นะครับ แล้วก็ AC 220 โวลต์นะครับเป็นของ SMC ครับลูกค้าราคา 1,150 บาทนะครับขึ้นขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ค่าเงินตอนนี้ปรับตัวขึ้น 33% นะครับ อันนี้ผมก็ ขึ้นราคาลูกค้าไม่สูงนะครับไม่สูงนะครับจากแต่ก่อนผมขายอยู่ตัวละ900 บาทนะครับ 800-900 บาทตอนนี้ก็ต้องขอขยับราคาลูกค้าขึ้นนะครับเพราะตัวนี้เรามาจากต่างประเทศนะครับเป็นสินค้าจากต่างประเทศนะครับ เงินบาทอ่อนตัวลงครับลูกค้าตอนนี้นะครับ ทำให้ เรามีภาระที่จะต้องจ่ายสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นคอยปลั๊กนะครับ ลูกค้าครับ ตัวนี้จะเป็นคอย AC 220 โวลต์นะครับ มีไฟโชว์ นะครับมีไฟโชว์ด้วยนะครับโชว์สถานะนะครับเวลาวาล์วเปิดนะครับ รุ่น VT307 นะครับ ตัวนี้ แนะนำลูกค้านิดนึงนะครับมันถ้าในโค้ดของ AirTag มันก็จะเป็นโค้ดเดียวกันนะครับ307นะครับเหมือนกัน นะครับ คอย 5G นะครับก็คือคอย นะครับ DC 24 โวลต์นะครับคอยเป็นคอยสายอันนี้เป็นคอยเขาเรียกคอยปลั๊กนะครับ 4DZ นะครับ02นี่ก็คือขนาด connection นะครับก็คือ 1/4 นะครับขนาดรู นะครับ connect 1/4 ครับลูกค้าขอบคุณมากครับที่ให้ความสนใจนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ